ล้มหายตายจากไป ไม่มีชีวิตอยู่กับเราแล้ว อะไรจะเกิดขึ้น คำว่าเต็มที่กับชีวิตทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ เป็นหน้าที่ ที่ ลูกศิษย์ หรือมนุษย์ทุกคนควรที่จะกระทำ วันนี้ ไม่ใช่เด็กประถมไม่ใช่เด็กม.ต้น แต่วันนี้คำนำหน้าเริ่มเปลี่ยน ไปจากเด็กชายเด็กหญิงเป็นนางสาวเป็นนาย ถ้าโตจริงลง นิสัยแย่ๆพฤติกรรมแย่ๆ เอาออกไป เอาสิ่งใหม่เข้ามา เสร็จหรือล้มเหลว ไม่ใช่เพราะครูอาจารย์ไม่ใช่เพราะพ่อเพราะแม่เธอ แต่มันเป็นเพราะตัวเธอเองจำไว้เสมอว่าเธอจะดีเธอจะร้ายเธอจะทุกข์ ไม่สามารถมีใครดลบันดาลได้ นอกจากตัวของเธอเอง ชีวิตของเธอ จะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวไม่มีใครทำร้ายเธอ จำไว้เสมอว่าไม่มีใครทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ที่ผ่านมาเธอเจ็บนะ เธอเป็นหนุ่มเป็นสาวเธอมีความรักนะ เธออยากให้แฟนเธอมากอดเธอเธออยากให้ แฟนเธอมารักเธอเธออยากกอดแฟนเธออยากกอดคนที่เธอคิดว่าเขาเข้าใจเธอ แต่วันนี้เธอทุกคนเคยคิดที่จะหันกลับมากอด ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะรักเธอเท่ากับพ่อของเธอ ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่จะรักเธอได้มากเท่ากับแม่ของเธอ อย่าทำให้คนเหล่านั้นเสียใจ ประนมมือ